มาเข้าเรื่องกรรมการของเราก่อนดีกว่า
กรรมการของเราครับ
นะฮะท่านด้วยกันนะครับคนแรกครับคุณชมพูสุทธิพงศ์วัฒนาจัง
สวัสดีครับ เฮ้ยไม่ใส่แว่นแล้วหล่อกว่านะ
นะ
ก็ต้องสลับกันบ้างครับพี่
สลับกันบ้าง
มันก็บางทีหล่อทุกวันมันก็ไม่ไหวหล่อทุกวันมันก็ไม่ไหว
อ๋อ โอ้โหหล่อทุกวัน
ครับครับ
ก็กล้าพูดเนาะ
ครับ ครับใช้คำนี้เหมาะอย่างยิ่งครับหล่อทุกวันมันก็ไม่ไหวนะครับคนที่สองนะครับวันนี้คงจะ
นะ มันจะแวบไปไหน
โอ้โหแวบไปไหนไม่รู้นะฮะไก่สมพลปิยพงศ์สิริครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับไก่
สวัสดีครับ
ต้องจัดเต็มครับเพราะว่าวันนี้ชิงเงินล้าน
อ๋อเหรอ อ๋อ
นะฮะต้องเอาชุดที่แรงที่สุดเท่าที่มีอยู่ในตู้มา
อันนี้เลยนะฮะ
วันนี้บอกไว้เลยฮะทำใจลำบากมากครับ
ทำไม
เอาของมาให้ทั้งคู่เอาของมาให้ทั้งคู่เลยครับ
นั่นไง แต่งตัวเหมือนมีฐานะแต่ว่าคอยกินของฝากกินมะขามมั่งแล้วแต่จังหวัดไหนเขาให้อะไรมามันก็กินนะฮะ
ครับคอยกิน ครับ ใช่ ท่านต่อมาเลยครับพยายามหาอะไรกินอยู่นะครับคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตั๊กครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยเกล็ดทั้งตัวเลยนะคะ
คนครับไม่ใช่ปลาช่อนนะ
คุณครับขอให้เรียกว่าเลื่อมเลื่อม
เริ่มฮะท่านที่สี่นะครับพี่แอดวิรศักดิ์นินกลัดครับสวัสดีครับพี่แอดครับ
สวัสดีครับพี่แอด
วันนี้ได้ข่าวว่า
อะไรฮะ
ศิลปินที่มาโชว์นี่
โอ้โห
ละไม้คล้ายผมเหรอครับ
อย่าใช้คำว่าละไม้เลยพี่
อย่าเรียกว่าละไม้เรียกว่าละเหมือนเลยดีกว่า
คนสุดท้าย
ท่านสุด คุณสมจิตจงจอหอ
สวัสดีครับ
ชุดนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะนี่
มันจะโชว์กางเกงรู้เลย
นะครับ
จัดมาเองใช่ไหม
อันนี้จัดมาเองครับ
จัดไปโอ้จะเดินออกมาโชว์แล้วอ๋อ
ไหนออกมาแล้วมามา
ครับ
นี่ครับบอกตามตรงครับชุดเขานี่นะครับถ้าไม่ได้เหรียญทองโอลิมปิกไม่กล้าใส่จริงๆอ้าวอ้าวอ้าว
อะไรอะ อะไร อ้าว อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้นี่เงาเสียงนี่สุดยอดมากเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
เงาเสียง เคยมาครั้งแล้วแต่ว่าคนยังสมัครอยู่เนืองแน่น
เรียกร้อง เรียกร้องมากว่าอยากให้กลับมาอีก
เสียงนี่ต้องสูงตลอดเวลา
ตักบ่นนะพี่ตักบ่น
บอลเรียกอะไรฮะ
ตักบ่นว่าแต่ทำไมเข้ามาครั้งเดียวเราไม่ได้มาอีกเลย
ว่า
เพราะว่าเพลงเขานี่ดังหลายเพลงดังเยอะไงของตั๊กเพลงดังเพลงเดียวแล้วต้องร้องซ้ำไปซ้ำมามันน่าเบื่อนะฮะ
ตั๊กอย่าน้อยใจเลยของพี่ยังไม่ได้มาเลยยังไม่มีเงาเลย
เขามีสองเพลงพี่
ชมพูนี่
ของภูเนี่ยอ่ะพี่บอกเลย
เราพยายามจะหาอยู่แต่ว่า
มันไม่มีคนสมัคร
ใช่เพราะว่าคนไม่รู้ว่าออกเทปด้วยเหรอ เนี่ยครับ มีใครต้องการ
เขาเขียนจดหมายมาว่าออกเทป
มีใครต้องการจะเสียคนอีกไหม
ไม่ครับผมผมถึงนิ่งไม่มีการพูดอะไรทั้งสิ้นครับ
เดี๋ยวฟังเลยกันโอ้
เจออะไรไหมพี่พี่โป่งหินเหล็กไฟ
ไปน้องน้องไปลงนรกกับพี่น้อง ไปลงนรกกับพี่ พี่บอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชีวิตของผมเนี่ยอยู่แต่ในนรกทุกวันเลยพี่ จริงๆเลยครับเพราะว่าน้องๆพวกนี้
เอาไว้ให้ปลงไว้ให้ปลง
จริงป่ะ
อ๋อไม่ให้ปรงเหรอพี่
ไม่นี่ก็ใส่แว่นดำไหม
อ๋อ
ใส่แว่นดำไหม
ร้องนี่ไม่ได้มองไปคนดูเลย
แล้วดูดู เอ๊ะ เอา
<laughs>
โอเค
พี่โป่งมาครั้งที่สองแล้วนะฮะ
โอ้
ครับผมครั้งที่สองครับขอบคุณมาก
เพราะว่ามีคนอยากเหมือนพี่เยอะมากเขาบอกว่าเหมือนขนาดหากินแทนพี่เลยอ่ะ
เลยฮะ
จริงๆพี่
พอช่วยแบ่งเบา
ดีแล้ว ได้จัดการซะเลย
ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอยดูแล้วถ่ายรูปไว้เลยแล้วเอาตำรวจไปรวบ นะพี่นะเดี๋ยวพี่เชิญทางด้านนู้นครับ
ครับผมโอเคขอบคุณ
เชิญ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับพี่โป่งครับ พบกับเงาเสียงพี่โป่งคู่ที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับเห็นไหม
พี่หลุยพี่หลุยพี่เต้ยนะพี่เต้ย
เป๊ะเป๊ะ เหมือนเป๊ะเป๊ะ เหมือนเป๊ะเป๊ะ
คนนั้นโอเค
คนนี้พอได้
คนนี้โอเคคนนี้โอเคให้คุณคุณ
ไปกัดสีผมทำไมมันก็ไม่เหมือนสิ
อ่า ไม่ได้ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นฝรั่ง
เพี้ยไฟลงเพี้ยไฟลง
เพียไฟลงเพียคนไม่ใช่ข้าวเพียไฟทำไมล่ะธรรมดาพี่ประกอบอาชีพอะไรมีอาชีพใช่ไหม
คุณหลุยทำงานอะไรครับ
รับจ้างฆ่าคนไหมหรือว่าอะไร
เล่นดนตรีครับ musician and vocal เลย
เออ
musician and vocal เลย
เออ
นักดนตรีและนัก
อ่า
ครับ
ร้อง
เออ
ครับผม
เล่นเล่นเล่นเครื่องดนตรีอะไรพี่กีตาร์เฮ้ยพี่เล่นกีตาร์นะอ๋อ
กีตาร์
มีวงหรือว่ายังไงครับ
โอเค
มีวงครับ
มี
มี
มีวง
เป็นวง
วง
รับงานทั่วไป
เล่นตามงานทั่วไป
อย่าให้ถอดแว่นนะอย่าให้ถอดแว่นนะ
ต้องหล่อแน่ๆเลย
ถ้าถอดแว่นต้องลงกราบตรงนี้เลย
ทำไม
วัตถุโบราณนะวัตถุโบราณนะ
พุทโธ
นั่นไง นั่นไง
โอ้ คนจังหวัดอะไรพี่คนจังหวัดอะไร
นี่รับจากนี่เลย
อุดรนะ
คนอุดรนี่ไง
อุดรเนี่ยคนอุดรเนี่ยบ้านเดียวกันแหละตกลงธรรมดาแล้วเราวงเราอยู่ที่ไหนเล่นประจำที่
อ่า
ระเบียงชามบางจากซิตี้
และ ระเบียงชาม
แล้วก็ที่ลิตเติ้ลบาร์ที่สายสี่พุทธมณฑลสายสี่
ฮะ ลิตเติ้ลบาร์ อ่าไอ้ตรงนี้ไว้นานไหมตรงนี้ อ๋อทำไมไม่โกนซะล่ะ เมียชอบสิใช่ไหมมีเมียยังพี่มีเมียยังลูกพี่
ก็มีแม่ให้เด็กอ่ะมีแม่ให้เด็กอ่ะ
อ่า ไม่ได้มีเมียมีแม่ให้เด็กอ่า
มีแม่ให้เด็ก
อ่า
ปกติ ร้องเพลงพี่โป่งตลอดไหมครับ
บนเวทีแล้วประมาณห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของเนื้อเพลงทั้งหมดที่ใช้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่ใช่หลังจากเพลงพี่โป่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงฝรั่ง
โอ้โห โอ
ใช่เพราะเป็น vocal นี่
้ heavy metal
heavy metal
อ่า
เมนทอน
metal นะ
ได้ดูไหมพี่เขาก่อนได้ดูในโทรทัศน์ไหมตอน
ก็
ที่เขามากัน
พี่โป่งมา
ก็ได้ดูครับแต่
ได้ดูเขาเหมือนไหมเขาเหมือนไหม
ผมว่าก็ก็ก็ดีนะแต่ว่า
ก็ดี สู้พี่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ไม่ได้นะอ่าโอเค
อ่ามันค่อยดูมั่นใจหน่อย โอเค
โอ้โหบีบซะแน่น
พี่เต้ยคุณเต้ยคุณเต้ย
ได้คุณได้ หัวล้านเชื่อผมมันนี้หัวล้าน
ทำไม ทำไมถึงคิดอย่าง
รับรองเออ
คิ้วต่ำคิ้วต่ำ
คิ้วต่ำใช่ไหมคิ้วต่ำอย่าไปแหวก
เดี๋ยวงูตื่น
เดี๋ยวงูตื่นอ่านี่รับจ้างร้องเพลงนะ
ครับผม
งานธรรมดาไม่รับเนี่ยต้องงานศพเท่านั้นนะ
ไม่สิงานทั่วไปเขาก็รับ
ฮะ รับจ้างร้องเพลงเลยเหรอ
ครับผม
อ่า
อยากอยากรู้ชื่อวงผมไหม
ไม่อยากไม่อยาก
อยากอยาก
อยากอยาก
วงอะไรวงอะไร
อยากอยากอยาก
วงวงผมนะครับ
เออ
วงหินเหล็กปูนทรายหินเหล็กปูนทราย
ล้อเลียนล้อเลียนพี่มาล้อเลียนพี่
อะไรเราหินเหล็กไฟอันนี้หินเหล็กปูนทรายพี่
ผมเห็นป้ายโฆษณาเขาด้วยใช่
เหรอมีป้ายโฆษณาด้วยหินเหล็กปูนทราย
เคยเห็นด้วยเหรอ
มีฮะ
ไอ้บ้านี่มันก่อสร้างแล้ว
มีจริงๆ
มีป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุย
หินเหล็กปูนทราย
หินเหล็กปูนไฟ
หลุยวงอะไรหลุย
Mister Louis and his sperm Mister Louis and his sperm
โอ้โหอะไรวะ
มิส มิสเตอร์หลุย
อ่าคือเขา
and he sperm ให้เขา
he หรือ his
แต่จริงๆมันต้องเป็น
His sperm
his แต่แต่ว่า
apostrophe s
apostrophe s his sperm
แสดงความเป็นเจ้าของ
เออเจ้าของเจ้าของ
ก็ใช้ his
งงเนี่ย
โอ้เด็กสวน
he sperm ครับผมอ่าร้องแถวไหนตกลงเลยหิน
โอเคครับ
รับรับ
เหล็กปูนทรายเลย
ปูนทราย
รับงานทั่วไปครับ
ร้องเพลงใช่ไหมไม่ใช่งานรับเหมาก่อสร้างอะไรไม่ใช่นะ
ครับผม ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
แล้วงานร้องเพลงนะอ่ะเอาเพลงอะไรอ่ะ
ครับผม
นี่เลยครับยอม
พี่โบงผมชอบเนื้อเพลงพี่อันนี้มาก
ทำไมครับ
ผมมาร้องให้ผู้หญิงทุกคนฟังเจ็บเพียงครั้งเดียว จริงๆจริงๆผมร้องปั๊บโดนถีบทุกครั้งเลย โอ้โห
ไม่ได้เกี่ยวเลย
เสียงสูงมากเลย
เพลงเขาบอกว่าเราอะเจ็บไม่ใช่
อ๋อเราเจ็บเหรอ
ไม่ใช่เขาเจ็บเราเจ็บเพียงครั้งเดียว
แต่เราชินแล้วนะ
อ๋อเราไม่เจ็บแล้ว
เราไม่เจ็บแล้วนะ
รุ่นนี้ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วเราไม่เจ็บแล้ว
<laughs> อ้าวพร้อมนะพี่หลุยพี่เต้ย
ยอม
พี่ครับ
มองอะไรพี่
พี่จะหาอะไร
อยู่ไหนวะ
พี่ก็ไม่รู้
เขาขึ้นเสียงสูง
ไม่รู้อ่ะดูว่าไอ้เขาไอ้พี่เขาเขียนเนื้อไว้ข้างบนหรือ
พี่เขาดู อ๋อเขาเขียนเนื้อข้างบน
เขาอาจจะเขียนเนื้อไว้บนราวไฟก็ได้เข้าใจป่ะล่ะมันจะมอง
เอาร้องเสียงสูง
เชื่อ เนี่ยใช่ป่ะล่ะ
พี่หลุย
พี่หลุย and he sperm
พี่พี่ไอทีสเปิร์มแล้วเวลาร้องเสียงต่ำทำไมพี่ไม่ก้มลงมา
เพราะว่าเขียนเนื้ออยู่ด้านบนไง เขียนเนื้ออยู่ข้างบนไงเฮ้ยแต่ว่าเสียงเสริงเขาใช้ได้นะ
เดี๋ยวดูว่าใครจะโดนนะพร้อมมาเชิญครับ
อ่ะมา เข้าตู้นะเข้าตู้
โอ้วิกก็ฝากด้วย
เฮ้ย
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าตังค์ฝากไหม
เฮ้ย
ไม่โดนนะ
เดี๋ยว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 เฮ้ย เกิดเมืองจีนใช่ไหม
องค์ชายองค์ชายเจ็ด
พี่ครับ
อะไรฮะ
เราได้ของดีแล้ว
อะไร
ฝากพี่แอดไหม
เออฝากพี่แอนนะ
เหมือนกว่าเชื่อดิเหมือนกว่าอีกโอ้ยเหมือนกว่าเยอะ เหมือนกว่าเยอะ โอ้โห
Okay. Yeah.
พี่มา
เสียงเสียงไม่สูงอะเนี่ยเสียง
มาเทียบมาเทียบพี่โป่ง
เสียงไม่สูง
แจ๋วมาก
เพราะตัวฉันเอง
พี่โป่งมานั่งข้างๆสมจิตออกมา พี่มานั่งข้างๆ
ฝืนทนเอาเก็บเพลงนั้น
ฝืนทน
ทน
สมจิตออกมา
ไปเสียเวลาเปล่า
นี่ พี่น้องกันก็ตรงนี้
เอ้ ย
เออ
เออ เอาไว้เอาไว้
เหมือนได้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเคพี่โอเค
โอเคเลยอ่ะ
ไปพี่โป่งไปนั่งไปนั่งครับพี่โป่ง
พี่โป่งใครเป็นใครวะพี่โป่ง
พี่โป่ง
พี่โป่ง
ใช่ครับ
พี่โป่งเชิญ
แม่แม่งงเลย
แม่งงเลย
แม่งงเลย
เฮ้ยได้ใช้ได้พี่
ลงโซเชียลให้ลูกดูพี่ ลูกชอบ
รับรองพี่พี่ลงโซเชียลรูปนี้นะลูกพี่ไม่ไหวพี่เลย เฮ้ย ดูสองคนนั้นไปไหนแล้ววะ
เอา ลืมไปเลยเชิญเชิญครับเชิญครับ
จับเขาเข้า
ลืมไปเลย
จับเขาเข้าโต๊ะ
เออ
โอเคกรรมการทำงาน ไอ้บ้าทำงาน
ไม่เคยเห็นลุคนี้
กรรมการทำงานก่อน
ชอบอ่ะ
นานๆจะเห็นของแปลกสักทีนึง
โอเคนะครับมาดูครับกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับ A หรือ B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  A
โอ้
พี่หลุยเป็นร้องมีพลังครับเสียงชัดเสียงฟังแล้วรู้สึกมีพลังแต่ผมมองว่าพี่คล้ายๆคุณหลังล็อกเคสตรา มากกว่าแต่พี่เต้ยอาจจะเสียงเบาไปหน่อยแผ่วไปหน่อยแต่ว่าเสียงกลมๆเสียงใหญ่เหมือนพี่โป้งมากครับก็เลยเลือกให้
พี่โป้ง
พี่โป้งครับ
พี่โป้งไหนกัน โอ้ย
เป็นคนโคราชพี่ คนโคราชไม่มีไม้เอกพี่ มีไม้โทเลยฮะไม่โทเลย
ครับ
เอ๊ะเมื่อสักครู่ผมเลือก A หรือ B
บี บี พี่เลือก B เมื่อกี้พี่เลือกเต้ย
วิกนี่ทำให้ผมเป็นไปได้อะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ใส่วิกไง
เป็นวิกผีสิง นี่ถลกมาจากหนังหัวพี่โป่งเลยนะ
ใช่อันนั้นยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
คุณเต้ยเสียง เหมือนที่เราได้ยินเหมือนที่คุณสมจิตบอกเสียงเบาไปนิดแต่ว่าความละไม้คล้ายนะผมบอกผมดูฟังแล้วเหมือนกว่าคุณหลุยนี่เสียงพลังเยอะมาก
เพราะว่าเวลาร้องแล้วหลอดคอตรงมากไง
ครับ อ๋อเป็นการยืดหลอดคอด้วย
ตักเลือกพี่หม่อมเหยินนะคะ
ไม่ใช่หลุย
คือชอบ feeling ของพี่อะค่ะเวลาพี่ร้องแล้วแบบว่ามันแบบมันมาจาก inner ข้างในอะไรเงี้ยนะชอบค่ะชอบพี่มากเลยนะคะร้องเพลงดีแล้วก็ feeling ดีเหมือนอะไร
ชาลีแล้วก็ปวดล้าว เฮ้ยทำงานเฮ้ย เร็วเข้า
พี่หลุยกับพี่เต้ยเนี่ยต้องเอาสองคนมาตีมาทุบๆๆแล้วก็รวมกันถึงจะได้เป็นพี่โป่งแต่ผมชอบ feeling เหมือนคุณตั๊ก
ของพี่พี่หลุยใช่ไหม
พี่หลุย
ชอบทางด้าน feeling ของพี่หลุยไง
โดยเฉพาะตอนที่พี่แบบ <laughs> จอห์นเลนนอน
เป็นจอห์นเลนนอน
Imagine all the people Living like a peer
เหมือนมากเลย
จอห์นเลนนอนเหรอ
เหมือนนอนเล่นนะ
เออขอฟ้องทีมงานก่อน
เรื่องอะไรฮะ
แว่นผมแหกหมดแล้ว แต่ละคนนะ
ดูหน้าดูหน้าแต่ละคน
หน้าใหญ่
เออคุณพี่หลุยเสียงเขาจะมีพลังแล้วก็เหมือนพี่โป่งตอนแผดเสียง ตอนที่แบบ drive ขึ้นไปอะฮะแต่ช่วง แต่ช่วงที่ไม่ไม่ต้องมีภาษาอังกฤษกันบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนที่เป็นช่วงร้องนุ่มๆไม่เหมือนคุณเต้ยเนี่ยตอนร้องนุ่มๆอ่ะคล้ายกว่าแต่พอไปถึงช่วงที่จะต้องใช้พลังเนี่ยพลังไม่ถึงเพราะงั้นในทางร็อกของพี่โป่งต้องต้องถือว่าต้องเอาพลังมาเป็นตัวตัดสินฮะพี่หลุยก็เลยได้ได้ไป
พี่กิ๊บแป๊บนะอย่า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 
อะไรอะไรอะไร
เห็บเห็บ
เห็บบ้าอะไรสัตว์เลี้ยงฉันย่าแองจี้
มีชื่อด้วยเหรอ
ชื่อ
อุ้ยตาย
แองจี้กับโซเฟีย เฮ้ยถามจริงจ้างมาหัวเราะที่เอา โอเค
สรุปสามต่อสองครับพี่คุณเต้ยเชิญครับ
คุณเต้ยมาไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเอาเอาอันนี้ไปก่อนโอ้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 เดี๋ยวให้เอาผมออกจิกเนื้อ
ก็จอด
ขอบคุณครับเชิญเชิญเชิญ
ตอนนี้ไปพบกับคู่ที่สองครับ
อ่า อะไรอะไรอะไร
อะไร
เก็บกดทะเลาะกับเมีย
คุณโต้ง
ทำอาชีพมาก่อน
อาชีพอะไร
อาชีพ
อ๋อร้องเพลงนี่แหละครับ
ร้องเพลงร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
เป็นพี่พี่
พี่
โป่งถ้าเป็นนักร้องออกแนวพี่โป่ง
ใช่
นะครับอ่าแล้วแล้วเป็นคนอื่นอีกด้วยไหม
เป็นคนอื่นครับ
เป็นใครเป็นใครปั๊บออกว้ายว้ายว้ายครับพอใส่พอใส่เป็นโป่ง
ใส่เป็นโป่งครับ
อ่ะทางด้านนี้เนี่ยคุณกุ๊กหูชื่อน่ารักกุ๊กไก่
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่กุ๊กกิ๊กนะ
พี่ชายผมแล้วกุ๊กกิ๊ก
นะเออผมไม่เคยมีน้อง
โอเค
อย่าหักเขาสิก็เออโอ้ยเออ
เออใช่โอ้เป็นน้อง
เปล่าเปล่าพี่ชายชื่อกุ๊กกิ๊กจริง
อ๋อจริงอ่ะพี่ชายชื่อกุ๊กกิ๊กจริงเหรอ
ใช่ครับ
เป็นช่างภาพเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นช่างภาพช่างภาพลักษณะไหน
รับจ้างถ่ายคลิปเซ็กซี่ครับ
อะไรนะ
เฮ้ยยังไงนะ
นักจ้างถ่ายคลิปเซ็กซี่คือ
มีอาชีพ
ถ่ายผู้หญิงเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ
ถ่ายผู้หญิงเป็นไง
ถ่ายผู้หญิงที่เขาไม่รู้ตัว
เปล่าเปล่าเปล่าก็เซ็กซี่แฟชั่นอะไรเงี้ยฮะ
มีอาชีพอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีอาชีพอย่างนี้ด้วยเหรอคือไงเขาเขาลูกค้ายังไงลูกค้า
อ๋อคอนเทนต์ดาวน์โหลดผ่านมือถือฮะ
ดาวน์โหลดผ่านมือถือ
เป็นวิดีโอหรือเป็นภาพนิ่ง
ถ่ายคลิป
ทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง
ถ่ายด้วยมือถือเงี้ยเหรอ
เปล่าครับก็กล้อง
กล้องวิดีโอก
ล้องวิดีโอ
ถ่ายกล้องวิดีโอถ่ายแบบ
เฮ้ย โอ้โห
มีรับจ้างดู
รับจ้างถ่ายไอ้นี่จะรับจ้างดู จะบ้าเหรอรับจ้างดูก็ได้เออไปรับจ้างดูตอนถ่าย แล้วมีงานถึงเมื่อไหร่วะ เอออาชีพเขาแปลกนะอาชีพเขาแปลกดีอาชีพเขาแปลกดีเอออันนี้ได้ร้องเพลงบ้างวะ
อ๋อป่ะไม่ไม่ได้ร้องอาชีพครับพี่
ไม่ได้ร้องอาชีพเนาะ
ร้องในห้องน้ำครับ
ร้องอ้าว
จะรอดเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแล้วใครบอกว่าคุณเหมือน
อ๋อก็มีพี่ๆเขาติดต่อเข้าไป
อ๋อพี่ก็ติดต่อเข้าไป
ครับผมร้องเพลงหลงกลไว้ในห้องน้ำอะฮะ
อ๋อและไอพี่คนไหนที่ไปได้ยินว่า
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับพี่
ไม่ทราบเหมือนกันเหรอ
ห้องข้างๆพี่ก็ไปห้องข้างๆ
โอ้โหเฮ้ยโหให้น้องโอ้โหน้องรอเสียงน้องทำให้พี่มีลมเบ่งอย่าง ประวัติความเป็นมาไม่น่าเลยนะ
ไม่น่าเชื่อ
เอาเอาเพลงนี้เลยนะ
หลงกลเลย
ไหวไหมไหวไหม
ใช่ใช่นะคุณโต้งนะ
หลงกล หลงกลเราได้อยู่แล้ว
สุดยอด
เพลงนี้ผมก็ชอบเพลงนี้ผมก็ชอบ หลังจากเพลงเมื่อกี้อันนี้บอกซ้ำอีกทีเจ็บนี้ไม่ถึงตาย แสดงว่าพอทนพอทน
มาเสียงให้เหมือนนะครับเหมือนนะครับ
หลงกลครับดนตรีมา เฮ้ยพี่พี่ไอ้สองคนนี้สุดเลยพี่ลุยนะลุยลุยคุยกับเมียลุยสะกิดเมีย เฮ้ยไอ้น้อง
เหมือนมาก
อยู่ในห้องน้ำอย่างนี้เลย
เขาต้องนึกว่าเป็นพี่โป่งแน่เลยห้องข้างอ่ะ
ไอ้นั่นรีบเลยเช็ด มารอดักเลยเฮ้ยพี่โป่งไหมห้อง ดีใจอ่ะโอ้โหเสียงใช้ได้เลยนี่นะโอ้ทางด้านนี้ไม่ธรรมดา
สุดยอดอาเชิญ
มาเข้าตู้ก่อนให้กรรมการเลือกก่อนนะฮะคุณต้องเลือกอะไรคุณต้องเลือกยังไงคุณก็ต้องเลือก เอาละกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับ เอ หรือ บี เอ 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 โอ้
นิดเดียว
ชิวเฉียด
เท่ากันหมดแล้วคนสุดท้ายเลย
คนสุดท้ายเลย
โอ้โห
กุ๊กไก่ถอดแว่นได้นะครับ
ใจวิววิวใจวิววิวโอเคโอเคค่อยๆออกมาครับ
คุณโต้งมาตอนหลังมาเนียนมากครับ
เนียน
แต่พลังเสียงดีทั้งคู่ครับ
พลังเสียงดีทั้งคู่แต่ทางด้านนู้นนี่เก็บรายละเอียดได้ดีฮะ
เสียงทั้งคู่นั้นดีแต่เสียงยากมากครับคุณกุ๊กไก่นั้นถ้าไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพแล้วร้องได้ขนาดนี้เนี่ยหัวท้าทั่วประเทศเลยท้าใครก็ได้นะที่ไม่ใช่เป็นนักร้องอาชีพนะ ส่วนโต้งนี่เขาเขามีเป็น
ถึงอาชีพ
นักร้องอาชีพอยู่แล้วนะเก็บรายละเอียดเรื่องเสียงเรื่องแต่งเสียงทำเสียงปล่อยเสียงได้ได้ดี
คือต้องต้องบอกว่าคุณกุ๊กไก่เนี่ยเป็นช่างภาพไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพนะคะ
ถ่ายคลิป
เป็นช่างภาพสไตล์เซ็กซี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกุ๊กไก่ก็เลยจะชินกับเพลงของพี่โป่งเพราะอะไรรู้ไหมเวลาถ่ายภาพเซ็กซี่ไงต้องเปิดเพลงนางแมวไงเป็นการบิ้วอารมณ์นางแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงของพี่โป่งเนี่ยเลยซึมเข้าไปในตัวเขาโดยไม่รู้ตัว เขาเลยร้องออกมาแบบว่าโอ้โหใช่เลยอ่ะเออตอนที่คุณกุ๊กไก่ขึ้นเสียงสูงอะค่ะตาหันไปมองหน้าพี่ชมพูเลยบอกอุ้ยร้องเป็นมืออาชีพมากเลยอะ
คุณกุ๊กไก่คือเขาร้องเขาไม่ต้องประดิษฐ์เสียงเขาไม่ต้องพยายามปั้นเป็นเสียงพี่โป่ง
เลยชอบ
แล้วผมชอบอารมณ์คุณกุ๊กไก่มาก
ทำไมฮะ
คือเขาร้องเลยเขาไม่สนใจ คือร้องมาจากตัวตนมาจากเสียงของเขาซึ่งก็คือคล้ายพี่โป่ง
คุณกุ๊กไก่ต้องขอชมก่อนเลยว่าสร้างความตื่นตะลึงให้พวกเราทุกคน
ขึ้นมาตอนแรกเป็นไง
ขึ้นมาเพราะเลยเพราะเลยครับแล้วก็คล้ายด้วยเหมือนที่ตั๊กบอกพอขึ้นเสียงสูงเนี่ยปลายเสียงของเขาคล้ายพี่โป่งมาก แต่ว่าคุณโต้งมีความสากของเสียง
อ๋อนี่ล็อกล็อก
อ่าถ้าร็อกเนี่ยมันจะต้องมีความหนาแผดออกมาแล้วมันต้องสากๆแตกๆนิด
ๆแบบเสียงพี่โป่ง
ใช่ครับ
สากและหยาบคาย
หยาบเฉยๆ
หยาบก็พอหยาบ เสียงหยาบ
เพราะงั้นคุณกุ๊กไก่ร้องได้ดีนะฮะแต่ว่าโดยธรรมชาติของความเป็นเสียงแล้วมันไม่ร็อกเท่าไหร่ คุณโต้งเนี่ยเขามีความร็อกมากกว่าแล้วก็ เวลาขึ้นสูงนี่แบบเปิดกว้างกังวานมากเหมือนพี่โป่งมาก
เหมือนพี่โป่งออกได้เพราะร็อกไงได้เพราะร็อก
สามสองอีกแล้วนะ
สามต่อสองนะเพราะนั้นเดี๋ยวคุณกุ๊กไก่เดี๋ยวเชิญไปทางด้านนี้ก่อนล้างตัวนะจ๊ะอ่าเชิญทางด้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับคุณโต้งรออยู่นี่เลยครับ
โต้งอยู่ตรงนี้เลยมา พี่หลุย
มาแต่โดยดี คู่สุดท้ายคู่ชิงครับ
ได้มาสามไลค์ทั้งคู่นะ
เท่ากันอยู่
เท่ากันอยู่
เพลงนี้ครับเพลงศรัทธาเพลงที่สมจิตชอบมาก
ชอบมากๆเป็นเพลงให้กำลังใจ
พี่โป่งแต่งเองด้วยเพลงนี้หลายเพลงครับทุกเพลงนะฮะเอาขอฟังตัวอย่างครับพี่
สู้ไหมพี่ สู้ใจสู้เปล่าโต้งสู้ครับ พร้อมนะครับศรัทธา
ไม่แน่แล้วนะพี่ ก็ไม่แน่นะ
เอาละเดี๋ยวก่อนจะดูคำวิเคราะห์วิจารณ์ให้พี่โป่งเลือกก่อนนะฮะ
เชิญ
ครับ
ถอดวิก โอเคเชิญครับ
พี่โป่งฮะต้องเลือกนะครับคนใดคนหนึ่งใครที่พี่พอใจที่สุดนะฮะ เอ หรือ บี ครับ ยกครับ เลือก บี
โอ้ย มีขยับหลอกหนึ่งครั้งด้วย โอ้โห
ถือว่านี้ถูกใจพี่โป่ง
ถูกใจพี่โป่ง
ที่สุดนะฮะ
พี่
คือจริงๆน้ำเสียงได้ได้ทั้งคู่นะฮะเลนเสียงขึ้นเป็นเสียงสูงโน้ตสูงเนี่ยคือถึงทั้งคู่เลย
ถึงทั้งคู่
พลังแต่ว่าอันเนี้ย
หลุย
เหมือนกับเสียงมันแตกอยู่ในคอเยอะเยอะมากครับจะไปร้องพรศักดิ์สองแสงนี่ก็ได้ ก็ได้
เยอะเลย
แล้วจะดีด้วยนะไม่ใช่อย่างนั้นนะดีด้วยนะ
ร้องดีด้วย
ฟังไปฟังมาผมว่าคล้ายไหมไทยด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
ทางด้านนี้
แล้วทางนี้เป็นไง
ถ้าบีโต้งนี่ คือเสียงมันลงเป็นเป็นท่อขึ้นไป
เป็นท่อขึ้นไปเลยนะเป็นท่อ
ส่งขึ้นไปเลย
คือพลังเสียงเลยที่มาเป๊ะเลยนะพี่นะแล้วเขาก็ปี้โชว์เราอยู่ด้วยนะพี่นะเออ
ก็ เดี๋ยวคุยกันแล้วว่าต้องเก็บลิขสิทธิ์สักนิด
เดี๋ยวเก็บตังค์กันซะหน่อยเดี๋ยวเราเก็บตังค์กันซะหน่อยนะพี่นะโอเคนะขอขอบคุณทั้งสองท่านนะมาร่วมรายการกับเราคุณโต้งด้วยคุณหลุยด้วยขอบคุณครับ
พี่โป่งเองนะครับ
ด้านนู้นเลยครับ ด้านนู้นเลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณต้นฉบับของเรานะครับพี่โป่งหินเหล็กไฟครับขอบคุณครับพี่ครับ